สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของ Speed News ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวในแวดวงยานยนต์กับดิฉันภัทราพิญญาวาสค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการขยายตัวทางเศรษฐกิจค่ะ จึงได้ดำเนินโครงการนะคะ ก่อสร้างถนนหทัยราษฎร์สุวินทวงศ์สายใหม่ค่ะ เพื่อรองรับการพัฒนาพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกค่ะ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานในพิธีเปิดใช้สะพานข้ามถนนวงแหวนตะวันออก ในโครงการก่อสร้างถนนหทัยราษฎร์สุวินทวงศ์สายไหม โดยมีคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครสำนักการโยธาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานนายวินัยลิ่มสกุลผู้อำนวยการสำนักการโยธากรุงเทพมหานครบอกนะคะว่ากรุงเทพมหานครได้เห็นความสำคัญการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจที่จะขยายตัวทางด้านตะวันออกและเพื่อรองรับการพัฒนาพื้นที่ทางด้านตะวันออกในอนาคตจึงได้ดำเนินโครงการก่อสร้างถนนหทัยราษฎร์สุวินทวงศ์สายไหมโดยการขยายผิวจราจรและสะพานตลอดเส้นทางเพื่อช่วยแบ่งเบาปริมาณการจราจรจากถนนสายอื่นในพื้นที่ตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายถนนโดยได้ขยายปีกการจราจรขยายสะพานข้ามคลองและก่อสร้างสะพานข้ามถนนกาญจนาภิเษกโดยใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมด 1,275 วันค่ะ ขณะเดียวกันนะคะทางด้านของการขนส่งทางบกกลางนะคะก็มีมติค่ะให้นายทะเบียนนะคะเปิดให้ยื่นคำขออนุญาตประกอบเส้นทางการเดินรถราชบุรีบ้านโป่งได้แล้วนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 10 ตุลาคมนี้ค่ะ นายจิรุตวิสารจิตค่ะรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยนะคะว่าตามที่คณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางมีมติให้นายทะเบียนกลางเพิกถอนใบอนุญาตประกอบการขนส่งประจำทางด้วยรถที่ใช้ในการขนส่งผู้โดยสารในเส้นทางหมวด 4 ราชบุรีบ้านโป่งเป็นเหตุให้เส้นทางดังกล่าวว่างผู้ประกอบการขนส่งประกอบกับนายทะเบียนกลางนะคะได้เห็นชอบให้ปรับปรุงเงื่อนไขการเดินรถให้มีความสอดคล้องกับความต้องการใช้บริการของประชาชนดังนั้นค่ะกรมการขนส่งทางบกจึงได้เปิดให้ผู้ประกอบการขนส่งที่สนใจยื่นคำขออนุญาตประกอบการขนส่งในเส้นทางดังกล่าวตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึง 10 ตุลาคมนี้การเปิดใช้เส้นทางรถโดยสารประจำทางดังกล่าวนั้นคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางได้กำหนดเงื่อนไขเกี่ยวกับการเดินรถไว้ดังนี้ค่ะกำหนดให้ใช้รถลักษณะมาตรฐาน 3 นะคะคือรถโดยสารธรรมดาหรือว่ารถโดยสาร 2 แถวจำนวน 5-7 คันเดินรถขั้นต่ำวันละ 10 เที่ยวไป 5 เที่ยวและกลับ 5 เที่ยวค่ะค่าโดยสารตลอดเส้นทางนะคะคนละ 33 บาท โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ส่วนการขนส่งผู้โดยสารประจำทางสำนักการขนส่งผู้โดยสารกรมการขนส่งทางบกหรือที่เบอร์โทรศัพท์ 022718518 หรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมนะคะได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดราชบุรีค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ Speed News ในช่วงนี้นะคะและกลับมาพบกับดิฉันกันใหม่ใน Speed News ช่วงหน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ